สบายดีมื้อนี้เขาอยู่ใส่วัน
อยู่ไสก็ได้เติบแล้ว
<laughs> อะไรเติบ ตัวใช่ปะ
ตัวทั้งตัวทั้งหำ
ทั้งตัว <laughs> สบายดีมื้อนี้อยู่อุทัยธานีนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านวันนี้ หลังจากห่างหายไปโดนว่าจะกลับมาช่วงสงกรานต์ไม่ได้กลับนะคะ แล้วเราก็มากลับช่วงนี้ตอนนี้ กลับมาเมื่อวานวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นอนพักผ่อน โคตรร้อนเลยค่ะตอนนี้ เขาบอกว่าเมืองไทยมีแต่หน้าร้อนนะคะ อยู่ไปอยู่มาอ้ายน่ารักก็มีทำน้ำ <laughs> เขาเล่นมุกอ่ะไม่ตลกกับเขาเลยอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยแม่เก็บแตงดีกว่า เราจะไปดูสวนแตงแม่กันนะคะ ไหนว่า ไปเก็บแตงแตงแตงกวาอึด เอาไปไม่ต้องการแล้ว
ร้อน
<laughs>
แล้วหมุนติ้วติ้วติ้วอะไรวะเนี่ย
หมุนเลย นี่ค่ะเราจะมาเก็บแตง ไหนว่าแตงมีแต่ดอกแตงนี่ค่ะแตงกวาแตงกวาแม่ปลูกไว้
ค่อยมีลูก
แม่เคยเก็บไปแล้วเหรอคะเนี่ยเก็บรอบนึงแล้วเหรอคะหรือว่ามันไม่มี
เก็บไปรอบนึงแล้วสิ
มะเขือก็มีนะคะเนี่ย
ก็เก็บเลยลูก
ต้นมะเขือ อันนี้สวนแตงกวาไหนว่าลูกแตง หาแตงไม่เจอเลยค่ะท่านผู้ชม แม่ไปขายเหรอคะ นี่ค่ะเจอลูกนึงแล้ว
ไปขายไหน
นี่แม่
จะให้เก็บไปกรุงเทพนี่แหละกรุงเทพไปขายไหนเล่า
ไม่ที่แม่เก็บไปรอบนึงอ่ะ
ก็เก็บแล้วไปกินแล้วเก็บให้ผ้าเก็บให้หวานหมูหวานเนี่ย
อ๋อ
เก็บให้ญาติ
นี่ต้นมะเขือนะคะมีครบทุกอย่างเลยค่ะที่ต่างจังหวัดเราไม่ต้องซื้อ
ถ่ายให้ดูดอกไม้นะพี่พริกเลยนะ
ดอกไม้ไม่มีแล้วแม่
ต้นดอกไม้
เหลือแต่ต้นแล้วดอกยังไม่บาน
นี่มาพริกมาพริก
เก็บมะเขือพริกผักหวานนะคะมีครบเลยนะคะ
ชี
อันนี้ต้นอะไรแม่
ต้นกันตรง
ฮะ
ต้นก้านตรง
ก้านตุง
กันตรง
ก้านตรงอันนี้ต้นก้านตรงนะคะ อันนี้มันกินยังไงอ่ะ
ให้เลี้ยงอร่อยเป็นยา
อ๋อเหรอ ไว้เรียงนะคะ เรียง1 2 3แกงส้มนะ
แกงส้ม แกงส้ม นู่นต้นมะเขือตรงนู้นน่ะ
ไหนวะ หาแตงนะคะเนี่ย โอ้ขึ้นสูงมากเลย
มันจะเริ่ม มันเพิ่งเริ่มจะเป็นลูกมันระวังมันเป็นลูก
อันนี้ต้นส้มโอไหนส้มโอนี่ส้มโอจะส้มโอ
ให้ใครดูนะ
ให้คนผู้ชมให้ FC ดู นี่ค่ะ ส้มก็เยอะแต่ยังไม่แก่
ดูผักชีนะ
ผักชีเยอะมาก
เขือนั่นไปฟาดทางโน้น
นี่อ่ะ
ยังไม่เป็นลูกมาก แต่มันเพิ่งจะเริ่ม
มันจะเริ่มเป็น มีแต่ดอก เมื่อวานกินไปแล้วหวานมากเลย แดง
ไปสองรอบแล้วอ่ะ
หวานหวาน อะไรหวาน เบิ่งหยัง ผักชี ส้มโอเยอะมากๆแต่ยังไม่แก่เลย สองต้นนะคะ สองต้น ยังกินไม่ได้สักลูก ผักชีแม่ ปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ
ต้นละมุดบ้างเนาะ
ฮะ
ไปดูต้นละมุดบ้าง
ละมุด
แล้วก็ไปแต่ มะนาวให้ดูมั่งอ่ะ
นี่ค่ะต้นละมุดเนี่ยต้นละมุด ลูกจะหมดแล้วเนี่ย มีแต่ใบแล้วลูกอยู่ไหนไม่รู้ นี่ค่ะลูกกำลังเป็นอีกนะ นี่ต้นมะเขือ มะเขือมะแขวงมะเขือพวงค่ะมะเขือพวง มีแต่ดอก แดดร้อนมากเลย นี่เราเก็บ ยังไม่มีลูกอ่ะ นี่ต้นฝรั่งนะคะ อันนี้ลูกมันที่แม่ ใส่ถุงไว้นะ เดี๋ยวรอมันโต ไม่ครบหมดเลยค่ะเนี่ยแก้วมังกรก็มี นี่ต้นมะนาว ต้นมะนาวยังไม่มีลูก เดี๋ยวพาเลาะนะคะ ว้าว นี่ไง ละมุด นี่ค่ะ เยอะมากๆเลย ยังไม่แก่ มีครบหมดนะคะ เราไม่ต้องซื้อ อยู่ที่นี่ ต้นมะนาวนะ มะนาวมีกล้วย มีครบหมดนะ อันนี้ยุ้งถ่าน เล้าข้าว
โอ้ตังค์ร่วง
สบายดีเคฟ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 กินไอติม
เดี๋ยวตังค์มันร่วงนะ เดี๋ยวตังค์มันร่วงร่วงไม่เก็บไม่คืนด้วย
ตอนเย็นก็กลับแล้วนะคะกลับ4 โมง 4 โมงครึ่งเราจะกลับกรุงเทพแล้ว
เอาตังค์ลงมาโทรหา
ร้อน
รอบนู้นข้างบ้านที่ต้นโหระพาโน่นน่ะ
ฮ้อนฮ้อน คะ
หนูทางโหระพาโน่น
ทางหัวละพาแล้วนะคะ
โน่นน่ะรอบข้างบ้านนู้น มาปลูก
นะมะเขือ นี่จ้ะมะเขือเดี๋ยวมาอยู่นี่นี่ นี่ เก็บมะเขือไปกินกรุงเทพค่ะ
ส่งให้ดูมันก็แปลงแต่
<laughs>
มันก็เก็บไปแล้ว เก็บไปรอบนึงแล้วสองรอบแล้ว
มันกำลังจะเป็นนะ มันกำลังขึ้นอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง
มันก็จะเริ่มเป็น จะเริ่มเก็บ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย